ในวันที่เมฆหมอกแห่งความขัดแย้งปกคลุมไปทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สายตาของมหาอำนาจโลกไม่ได้จับจ้องเพียงแค่สมรภูมิในยุโรปหรือตะวันออกกลางอีกต่อไป แต่กลับหันมามองพรมแดนไทยกัมพูชาด้วยความระทึกใจอย่างยิ่งยวด เมื่อความเคลื่อนไหวล่าสุดในเวทีภูมิรัฐศาสตร์ปรากฏสัญญาณที่ไม่มีใครคาดคิด นั่นคือการส่งสัญญาณเตือนอย่างดุดันจากวลาดิเมียร์ปูติน ผู้นำรัสเซียที่ระบุอย่างเป็นนัยโยว่าพฤติกรรมก้าวร้าวของพนมเปญอาจกำลังนำพาตนเองไปสู่หายนะที่ไม่อาจย้อนกลับได้ ปูติน ผู้ซึ่งเจนจัดในเกมอำนาจและการใช้กำลังทหาร ได้ส่งข้อความเตือนผ่านช่องทางยุทธศาสตร์ ว่าอย่าได้ลิอาจล้ำเส้นประเทศไทยเป็นอันขาด เพราะภายใต้ภาพลักษณ์ของเมืองแห่งรอยยิ้มที่ดูเหมือนจะเน้นเพียงการทูตที่นุ่มนวลนั้น กองทัพไทยได้ซุกซ่อนไม้ตายหรืออาวุธยุทธศาสตร์ที่โลกยังไม่เคยเห็นและประเมินต่ำเกินไปมาโดยตลอด คำเตือนนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปถึงทำเนียบรัฐบาลในกรุงพนมเปญทันที เนื่องจากความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชากับมหาอำนาจเริ่มสั่นคลอนเมื่อความลับดำมืดถูกเปิดเผยออกมาทีละชั้น สถานการณ์ในเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณชายแดนช่องอานม้าจังหวัดศรีสะเกษไม่ได้เงียบสงบเหมือนที่เคยเป็น แต่กลับถูกฉีกขาดด้วยเสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ตจากฝูงบินขับไล่ เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศไทยที่พุ่งทะยานผ่านน่านฟ้าประดุจชาพายุเพลิง ปฏิบัติการในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการปะทะย่อยๆ แต่คือจุดเริ่มต้นของยุทธการชำระล้างแผ่นดินเพื่อกวาดล้างภัยคุกคาม อธิปไตยให้สิ้นซาก ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองกรองระบุชัดเจนว่า กองทัพกัมพูชาได้แอบจัดตั้งโครงสร้างพื้นฐานทางการทหารที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นคือฟาร์มมนุษย์ และการค้าอวัยวะที่มีชีวิตเพื่อแลกเปลี่ยนกับอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ จากมหาอำนาจบางประเทศ ความลับนี้เองที่เป็นหนึ่งในไม้ตายที่ไทยถืออยู่ในมือ ข้อมูลการกระทำผิดกฎหมายมนุษยธรรมอย่างรุนแรงที่ไทยรวบรวมไว้อย่างเงียบเชียบมานานหลายปี บัดนี้พร้อมจะถูกนำมาเปิดเผยเพื่อทำลายความชอบธรรมของตระกูลฮุนบนเวทีโลกอย่างราบคาบ ไม้ตายที่ปูตินและผู้นำระดับโลกต่างหวาดเกรง ไม่ใช่เพียงแค่ขีปนาวุธหรือรถถัง วี ที สี่ ที่ทรงพลัง แต่คือระบบสั่งการและควบคุมแบบรวมศูนย์ที่ประสานเทคโนโลยี ไอ ซี อาร์ เข้ากับสงครามข้อมูลข่าวสารอย่างสมบูรณ์แบบ กองทัพไทยในปัจจุบันได้ก้าวข้ามขีดความสามารถเดิมไปไกล จนกลายเป็นผู้กำหนดเกมในภูมิภาคอย่างแท้จริง เมื่อกองพันทหารม้าที่ สิบแปด และรถหุ้มเกราะไทย เริ่มเคลื่อนกำลังข้ามพรมแดน พวกเขาไม่ได้เคลื่อนที่ด้วยกำลังดุร้ายเพียงอย่างเดียว แต่ทำงานภายใต้โครงข่ายเรดาร์และโดรนสอดแนม อาร์ คิว สิบเอ็ด Black Jack ที่สแกนทะลุผ่านป่าทึบ เผยให้เห็นทุกตำแหน่งที่ซ่อนของศัตรูอย่างชัดเจนระดับ สี่ เค ทหารกัมพูชาที่เคยฮึกเหิมกลับต้องสั่นเทาอยู่ในอุโมงค์ลึก เพราะตระหนักว่าไม่มีพื้นที่ใดที่รอดพ้นสายตาของพญาราชสีห์ไทยไปได้ การโจมตีทางอากาศที่แม่นยำดุจจับวางได้ทำลายคลังอาวุธและศูนย์บัญชาการลับใต้ดินจนย่อยยับภายในเวลาไม่กี่นาทีส่งผลให้ระบบการสั่งการของพนมเปญกลายเป็นอัมพาตทันที นี่คือสิ่งที่โลกเรียกว่าพลังยับยั้งเชิงโครงสร้าง ซึ่งทำให้ไทยมีความได้เปรียบที่ใครก็ไม่กล้าทดสอบในขณะที่ควันปืนยังไม่จางหาย ความพ่ายแพ้ของกัมพูชาไม่ได้เกิดขึ้นเพียงในสนามรบเท่านั้นแต่ยังลามไปถึงสภาวะทางจิตวิทยาภายในกองทัพเองด้วย รายงานข่าวกรองล่าสุดเผยให้เห็นวินาทีชีวิตที่ทหารเขมรอเปิดศึกยิงกันเองกลางสมรภูมิใกล้แนวชายแดนไทย ความจงรักภักดีที่เคยถูกสร้างขึ้นด้วยผลประโยชน์และอำนาจมืดกำลังพังทลายลงเหมือนโดมิโน เมื่อทหารระดับปฏิบัติการเริ่มรับรู้ว่าพวกเขาถูกส่งมาเป็นเพียงโล่มนุษย์เพื่อปกป้องทรัพย์สินมหาศาลของคนเพียงตระกูลเดียวเสียงปืนที่ดังขึ้นจากฝั่งกัมพูชาจึงไม่ใช่การเล็งมาที่ฝั่งไทยเพียงอย่างเดียวอีกต่อไปแต่มันคือเสียงสะท้อนของความขัดแย้งภายในที่สุกงอมจนถึงขีดสุดการทรยศหักหลังครั้งโมโหลาต่อระบอบการปกครองในพนมเปญได้เริ่มต้นขึ้นแล้วทหารจำนวนมากเลือกที่จะทิ้งอาวุธและหลบหนีข้ามพรมแดนมายังฝั่งไทยเพื่อลี้ภัยและหนีจากคำสั่งประหารชีวิตของผู้บังคับบัญชาที่ไร้มนุษยธรรมสถานการณ์นี้ยิ่งตอกย้ำคำเตือนของปูตินว่า หากกัมพูชายังไม่หยุดการยั่วยุจุดจบที่รออยู่อาจจะเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่เคยจินตนาการถึงในชีวิตทางการเมืองของตนเองความลับที่ปูตินพยายามบอกใบ้ให้ทั่วโลกได้รับรู้นั้นไม่ใช่เพียงแค่จำนวนเครื่องบินรบหรือรถถังที่ไทยครอบครองแต่คือสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงข้ามชาติเรียกว่าโครงการอินทรีเหล็ก ซึ่งเป็นระบบปัญญาประดิษฐ์ทางการทหารที่ไทยพัฒนาขึ้นมาร่วมกับมหาอำนาจทางเทคโนโลยี โดยระบบนี้สามารถวิเคราะห์และคาดการณ์ความเคลื่อนไหวของศัตรูได้ล่วงหน้าหลายชั่วโมง ราวกับมีตาทิพย์ที่มองเห็นทุกอนูของสนามรบไม้ตายชิ้นนี้เอง ที่ทำให้พนมเปญต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเมื่อความพยายามในการตั้งฐานยิงขีปนาวุธ คิว ดับเบิลยู สาม ที่ซุ่มเงียบอยู่ในป่าทึบถูกทำลายลงอย่างง่ายดาย ด้วยกระสุนนำวิถีจากระยะไกลที่แม่นยำจนน่าขนลุกนี่คือสงครามที่ไม่ได้สู้กันด้วยกำลังพลเพียงอย่างเดียวอีกต่อไปแต่เป็นการต่อสู้ด้วยสมองและนวัตกรรมที่ไทยได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำของภูมิภาคอย่างไม่มีใครเทียบได้การเตือนจากเครมลินในครั้งนี้จึงเป็นเครื่องยืนยันว่าไทยไม่ได้มีดีแค่การตั้งรับแต่มีศักยภาพในการรุกคืบที่สามารถสยบภัยคุกคามได้ก่อนที่ศัตรูจะทันได้ลั่นไกด้วยซ้ำเมื่อมองลึกลงไปในมิติด้านภูมิรัฐศาสตร์ การที่วลาดิเมียร์ ปูติน ออกมาเตือนกัมพูชานั้น มีความในที่ซับซ้อนยิ่งกว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั่วไป รัสเซียมองเห็นว่าไทยคือฟันเฟืองสำคัญในยุทธศาสตร์เชื่อมต่อเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผ่านโครงการ Land Bridge ซึ่งเป็นเส้นทางเศรษฐกิจใหม่ที่จะสั่นสะเทือนอำนาจเดิมในทะเลจีนใต้ การที่กัมพูชาพยายามสร้างความวุ่นวายตามแนวชายแดนจึงเปรียบเสมือนการขัดขวางผลประโยชน์อันมหาศาลของเหล่ามหาอำนาจ ปูตินรู้ดีว่าหากกัมพูชายังคงเดินตามเกมที่เสี่ยงอันตรายนี้ต่อไป ไทยจะไม่เพียงแค่ป้องกันตนเอง แต่จะใช้ไม้ตายในการปิดตายพรมแดนและตัดเส้นทางลำเลียงทางเศรษฐกิจทั้งหมด ซึ่งจะส่งผลให้ระบบเศรษฐกิจของกัมพูชาที่เปราะบางอยู่แล้ว ต้องพังทลายลงในพริบตา ความเป็นจริงที่เจ็บปวดสำหรับพนมเปญคือ ในขณะที่พวกเขาพยายามอวดอ้างอาวุธเก่าๆ กองทัพไทยกลับกำลังใช้เทคโนโลยีที่ทำให้สงครามกลายเป็นเรื่องของการกดปุ่มเพียงครั้งเดียวจากห้องควบคุมที่อยู่ห่างไกลจากแนวหน้าหลายร้อยกิโลเมตร ความลับอีกประการหนึ่งที่ทำให้โลกต้องตะลึง คือ ขีดความสามารถในการทำสงครามไซเบอร์ของไทยที่เข้าถึงข้อมูลเชิงลึกของรัฐบาลกัมพูชาได้ทุกระดับ ข้อมูลการโอนเงินผิดกฎหมาย บัญชีลับในต่างประเทศ และแผนการทุจริตที่ซุกซ่อนอยู่ภายใต้โครงสร้างพื้นฐานข้ามชาติ ทั้งหมดนี้ถูกเก็บไว้ในฐานข้อมูลลับของไทย เพื่อใช้เป็นอาวุธในการเจรจาต่อรองและกดดันผู้นำพนมเปญให้ยอมสยบ การที่ผู้นำไทยยังคงสงบนิ่งและใช้การทูตนำการทหารในช่วงเวลาที่ผ่านมา ไม่ใช่เพราะความอ่อนแอ แต่เป็นการรอคอยจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการใช้ดาบเล่มนี้ ฟันลงไปที่จุดตายของศัตรู ปูตินเข้าใจความจริงข้อนี้ดีจึงได้ออกมาเตือน เพื่อไม่ให้สถานการณ์บานปลายจนนำไปสู่การล่มสลายของรัฐบาลในกรุงพนมเปญ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของทั้งภูมิภาคอย่างรุนแรง โดยเฉพาะ ความลับ เรื่องการมีอยู่ของเครือข่ายสายลับไทย ที่แทรกซึมอยู่ในทุกส่วนของโครงสร้างอำนาจกัมพูชา ซึ่งพร้อมจะก่อการรัฐประหารเงียบ หากพนมเปญยังไม่หยุดการยั่วยุ นอกจากอาวุธไฮเทคแล้ว ไม้ตายที่สำคัญที่สุดของไทยคือความสามัคคีและจิตวิญญาณของนักรบที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างหนักหน่วง ภายใต้ยุทธศาสตร์สงครามที่ไม่สมมาตร ทหารไทยไม่ได้เพียงแค่รู้วิธีการยิงปืน แต่พวกเขาเนี่ยได้รับการฝึกให้เป็นผู้ประสานงานในระบบเครือข่ายสงครามสมัยใหม่ ทุกการตัดสินใจในสนามรบ ถูกสนับสนุนด้วยข้อมูลแบบ real time ทำให้ความผิดพลาดแทบจะเป็นศูนย์ ในขณะที่ฝั่งกัมพูชากำลังเผชิญกับการแตกแยกภายใน ทหารไทยกลับรวมใจเป็นหนึ่งเดียวภายใต้ภารกิจปกป้องอธิปไตย ความเหลื่อมล้ำทางแสนยานุภาพนี้ไม่ได้วัดกันที่จำนวนคน แต่อยู่ที่คุณภาพของคนและเทคโนโลยีที่ไทยถือครองอย่างเป็นความลับมานานหลายทศวรรษ เมื่อความลับนี้ถูกเปิดเผยออกมาทีละน้อยผ่านการปฏิบัติการที่เด็ดขาด โลกจึงเริ่มเข้าใจว่าทำไมผู้นำรัสเซียถึงต้องเตือนกัมพูชาอย่างจริงจังขนาดนี้ เพราะหากไทยเลือกที่จะเอาจริงขึ้นมา แผนที่ในภูมิภาคนี้อาจจะต้องถูกเขียนขึ้นใหม่ด้วยน้ำมือของพญาราชสีห์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ตื่นขึ้นจากการหลับไหล ท่ามกลางความตึงเครียดที่พุ่งทะยานสู่จุดเดือดสูงสุด เหตุการณ์ที่สะเทือนขวัญคนทั้งโลกคือวินาทีที่ฝูงบินขับไล่ เอฟ สิบหก ของไทยทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าในยามเช้าตรู่เพื่อปฏิบัติภารกิจที่ไม่มีใครคาดคิดการถล่มเป้าหมายยุทธศาสตร์ แปด จุดพร้อมกัน ไม่ได้เป็นเพียงการแสดงแสนยานุภาพทางการทหารทั่วไปแต่คือการเปิดใช้งานไม้ตายที่เรียกว่าระบบนำวิถีด้วยแสงเลเซอร์ประสานงานผ่านดาวเทียมวงโคจรต่ำซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ไทยซุ่มพัฒนาอย่างลับๆร่วมกับพันธมิตรระดับโลกมานานหลายปี ความแม่นยำของระเบิดนำวิถีแต่ละลูกที่ตกลงกลางฐานที่ตั้งทางทหารและคาสิโนชายแดนซึ่งถูกใช้เป็นบังเกอร์ลับและศูนย์บัญชาการของทหารกัมพูชาได้พิสูจน์ให้เห็นว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศ คิว ดับเบิลยู สาม ที่พนมเปญพยายามนำออกมาอวดอ้างนั้นกลายเป็นเพียงวัตถุโบราณที่ไร้ค่าเมื่อต้องเผชิญกับระบบรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงของกองทัพไทย สถานการณ์ที่คาสิโนแตกพ่ายในครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของอาคารที่ถล่มลงมาแต่คือการทำลายศูนย์กลางทางการเงินมืดที่ใช้หล่อเลี้ยงระบอบอำนาจนิยมในพนมเปญอย่างถอนรากถอนโคน สิ่งที่โลกยังไม่รู้และปูตินพยายามส่งสัญญาณเตือนคือ ไทยไม่ได้เพียงแค่มีอาวุธที่ทันสมัย แต่ไทยครอบครองระบบรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลสมรภูมิแบบบูรณาการ หรือที่เรียกว่า ซี ซี ไอ เอส อาร์ ระดับก้าวหน้า ซึ่งสามารถเจาะทะลุระบบสื่อสารทุกชนิดของกัมพูชาได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ทหารกัมพูชาพยายามจะลั่นไกจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เพื่อตอบโต้ตำแหน่งของพวกเขาจะถูกมาร์กจุดและส่งต่อข้อมูลไปยังหน่วยปืนใหญ่และฝูงบิน เอฟ สิบหก ภายในเวลาเพียงเสี้ยววินาที ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองลับระบุว่าความลับของไม้ตายนี้รวมไปถึงโดรนสอดแนมเพชฌฆาตขนาดเล็กที่สามารถบินเข้าไปในอุโมงค์ลึกเพื่อทำลายเป้าหมายเฉพาะบุคคลได้อย่างแม่นยำนี่คือเหตุผลที่ปูตินย้ำเตือนว่าอย่าได้ก้าวข้ามเส้นขีดจำกัดของไทยเพราะหากไทยตัดสินใจเดินหน้าเต็มตัว นั่นหมายถึงจุดจบของโครงสร้างอำนาจทั้งหมดในกัมพูชา โดยที่ศัตรูยังไม่ทันได้เห็นตัวตนของทหารไทยแม้แต่คนเดียวในสมรภูมิ ความโหดร้ายที่ถูกซุกซ่อนอยู่ใต้เงาของสงครามครั้งนี้เริ่มถูกเปิดเผยออกมาเมื่อกองทัพไทยตรวจพบหลักฐานเชิงประจักษ์เกี่ยวกับฟาร์มมนุษย์ที่กัมพูชาใช้เป็นแหล่งหารายได้จากการค้าอวัยวะเพื่อนำเงินมาซื้ออาวุธหนักความลับดำมืดนี้เองที่เป็นไม้ตายด้านจริยธรรมที่ไทยใช้ในการกดดันบนเวทีโลกจนแม้แต่มหาอำนาจ อย่างจีนก็เริ่มต้องรักษาระยะห่างจากรัฐบาลพนมเปญ การปฏิบัติการทางทหารของไทยในครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการป้องกันอธิปไตยแต่เป็นการปฏิบัติการเพื่อมนุษยธรรมเพื่อหยุดยั้งความบ้าคลั่งของผู้นำที่ยอมขายวิญญาณเพื่ออำนาจเสียงระเบิดที่ดังกึกก้องที่ช่องอานม้าและพลานบั้งไฟจึงเปรียบเสมือนเสียงประกาศอิสรภาพให้กับเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายที่ถูกกักขังอยู่ในอุโมงค์มรณะเหล่านั้นในขณะที่กองทัพกัมพูชาพยายามจะใช้โล่มนุษย์เป็นเครื่องมือแต่เทคโนโลยีการสแกนความร้อนของไทยกลับสามารถแยกแยะเป้าหมายได้อย่างชัดเจนทำให้การโจมตีทำลายเพียงแค่โครงสร้างทางทหารโดยไม่แตะต้องผู้บริสุทธิ์วินาทีที่หน่วยทหารพรานจู่โจมของไทยเคลื่อนกำลังเข้ายึดพื้นที่ยุทธศาสตร์ พวกเขาไม่ได้พบเพียงแค่ศพของทหารศัตรู แต่กลับพบความแตกแยกที่หยั่งรากลึกภายในกองทัพกัมพูชา ทหารระดับปฏิบัติการจำนวนมากเริ่มหันกระบอกปืนยิงใส่ผู้บังคับบัญชาของตนเอง เมื่อความจริงเรื่องการคอร์รัปชันและความล้มเหลวของแผนการรบถูกเปิดเผย การหักหลังกันเองกลางสมรภูมิคือจุดอ่อนที่ร้ายแรงที่สุดที่ไม้ตายของไทยได้ขยายผลให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ความพยายามของกัมพูชาที่จะรวมกำลังพลนับหมื่นนายมายังชายแดน กลับกลายเป็นการสร้างเป้าหมายขนาดใหญ่ให้ระบบขีปนาวุธของไทยได้ฝึกซ้อมการยิงในสภาพแวดล้อมจริง ปูตินซึ่งเป็นนักยุทธศาสตร์ที่มองเกมขาด จึงรู้ดีว่าสถานการณ์นี้คือกรงรอมรณะที่พนมเปญสร้างขึ้นมาเพื่อขังตัวเอง และไทยคือผู้ถือลูกกุญแจที่จะตัดสินว่าจะเปิดทางรอดหรือจะปิดตายกรงนี้ไปตลอดกาล นี่คือสงครามที่ตัดสินกันด้วยขีดความสามารถที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่สัมผัสได้ด้วยความพินาศย่อยยับของฝั่งที่ริอ่านมาท้าทายอำนาจของราชสีห์แห่งสยาม ในขณะที่เสียงระเบิดยังคงดังกึกก้องอยู่ในความจำของทหารทั้งสองฝ่าย โลกกำลังเริ่มต้นวิเคราะห์ถึงความหมายที่แท้จริง เบื้องหลังคำเตือนของวลาดิเมียร์ ปูตินที่มีต่อกัมพูชา สิ่งที่ปูตินมองเห็นและทั่วโลกเพิ่งจะเริ่มตระหนักคือความจริงที่ว่าประเทศไทยไม่ได้เพียงแค่ป้องกันพรมแดนด้วยอาวุธ แต่ไทยกำลังใช้ไม้ตายทางการทูตและเศรษฐกิจเชิงรุกที่สามารถปิดล้อมกัมพูชา ให้กลายเป็นเกาะที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกได้อย่างสมบูรณ์แบบ แผนการที่ไทยเตรียมการมาอย่างยาวนาน คือการประกาศสภาวะฉุกเฉินทางเศรษฐกิจตามแนวชายแดน ซึ่งจะส่งผลให้เส้นทางการค้ามูลค่ามหาศาลต้องหยุดชะงักลงทันที นี่คืออาวุธที่ไร้เสียง แต่มีอานุภาพทำลาย ล้างรุนแรงยิ่งกว่าระเบิดทุกลูกที่ตกลงในสมรภูมิช่องอานม้า เพราะมันคือการตัดท่อน้ำเลี้ยงหลักที่หล่อเลี้ยงครอบครัวผู้นำและกลุ่มผลประโยชน์มืดในพนมเปญให้แห้งเหือดลงในพริบตา ไม้ตายที่สองที่กองทัพไทยถือครองอยู่ และเป็นสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระดับโลกต่างต้องทึ่ง คือโครงข่ายจราชน และการข่าวเชิงลึกที่ฝังตัวอยู่ในส่วนลึกที่สุดของรัฐบาลกัมพูชา ข้อมูลลับที่ไทยได้รับมานั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่แผนผังการรบ แต่รวมไปถึงหมายเลขบัญชีธนาคารลับในต่างประเทศ และเส้นทางการฟอกเงินของเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์และอวัยวะ การที่ปูตินออกมาเตือนกัมพูชาว่าอย่าล้ำเส้นไทย จึงเป็นการเตือนให้พนมเปญรู้ตัวว่าความลับที่พวกเขาคิดว่าซ่อนไว้อย่างดีที่สุดนั้น บัดนี้ได้อยู่ในมือของหน่วยข่าวกรองไทยเรียบร้อยแล้ว หากกัมพูชายังเดินหน้ายั่วยุต่อไป ไทยพร้อมจะปล่อยข้อมูลเหล่านี้สู่สาธารณะ ซึ่งจะนำไปสู่การคว่ำบาตรจากนานาชาติ และการถูกขับออกจากระบบการเงินโลกทันที นี่คือสงครามข้อมูลข่าวสารที่ไทยกุมความได้เปรียบไว้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่กัมพูชาไม่มีทางโต้กลับได้เลย นอกจากนี้ ความเคลื่อนไหวทางยุทธศาสตร์ที่น่าสนใจคือการที่ไทยเริ่มใช้ซอฟต์พาวเวอร์ผสานกับการทหารอย่างแนบเนียน ในขณะที่การสู้รบดำเนินไป กองทัพไทยได้เปิดศูนย์ช่วยเหลือทางมนุษยธรรมตามแนวชายแดนเพื่อรับทหารกัมพูชาที่หนีทัพและประชาชนที่ถูกทอดทิ้ง ปรากฏการณ์นี้ทำให้เกิดการสั่นคลอนทางความคิดภายในกองทัพกัมพูชาอย่างรุนแรง ทหารเขมเริ่มตั้งคำถามว่าพวกเขาจะสู้ไปเพื่ออะไร ในเมื่อศัตรูที่พวกเขาถูกสั่งให้เกลียดกลับเป็นผู้ที่มอบอาหารและยารักษาโรคให้พวกเขาในยามยากลำบาก ไม้ตายด้านจิตวิทยานี้เอง ที่ทำให้แนวหน้าของกัมพูชาเริ่มพังทลายจากภายใน โดยที่ไทยไม่จำเป็นต้องใช้กระสุนแม้แต่นัดเดียวในบางพื้นที่ การใช้ความเมตตานำหน้าความตายคือยุทธศาสตร์ชั้นสูงที่ปูตินให้การยอมรับว่านี่คือวิถีแห่งรัฐบุรุษที่กัมพูชาไม่มีทางสู้ได้ และมันกำลังกลายเป็นไวรัลในโซเชียลมีเดียที่กัดเซาะความเชื่อมั่นของรัฐบาลพนมเปญให้พังทลายลง ในมิติของเทคโนโลยีการรบ ปูตินยังได้เห็นศักยภาพของระบบป้องกันภัยทางอากาศและต่อต้านโดรนรุ่นใหม่ของไทยที่ทำงานร่วมกับดาวเทียมสื่อสารความเร็วสูง ระบบนี้สามารถตัดสัญญาณควบคุมโดรนของกัมพูชาให้ร่วงลงมาได้เหมือนนกปีกหักก่อนจะเข้าถึงเป้าหมาย ความสำเร็จในการป้องกันน่านฟ้าของไทยทำให้ฝ่ายกัมพูชาตกอยู่ในสภาวะตาบอดทางการทหารเมื่อไม่สามารถสอดแนมหรือโจมตีทางอากาศได้ แผนการรบของพนมเปญจึงกลายเป็นเพียงเศษกระดาษที่ไร้ความหมาย คำเตือนจากเครมลินจึงชัดเจนว่ากัมพูชากำลังต่อสู้กับศัตรูที่ก้าวล้ำไปสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบสอง ในขณะที่ตนเองยังติดอยู่ในศตวรรษที่ ยี่สิบ ความเหลื่อมล้ำทางเทคโนโลยีนี้คือไม้ตายที่โลกยังไม่รู้ว่าไทยพัฒนาไปไกลถึงเพียงนี้แล้ว และมันคือคำตอบว่าทำไมอธิปไตยของไทยจึงแข็งแกร่งดุจกำแพงเหล็กที่ไม่มีใครสามารถทำลายได้แม้จะมีความพยายามแทรกซึมจากมหาอำนาจภายนอกก็ตาม ท้ายที่สุดไม้ตายที่เป็นความลับสุดยอด ซึ่งปูตินอาจจะหมายถึงคือยุทธศาสตร์การป้องกันเชิงรุกที่เรียกว่าการทำลายล้างจากจุดกำเนิด ซึ่งไทยได้รับความร่วมมือในการพัฒนาฐานข้อมูลเป้าหมายจากดาวเทียมรัสเซียและพันธมิตรตะวันตกบางส่วนทำให้ไทยรู้พิกัดของห้องนิรภัยและจุดหลบภัยใต้ดินของผู้นำกัมพูชาทุกจุด การโจมตีที่แม่นยำด้วยขีปนาวุธนำวิถีในช่วงที่ผ่านมา ไม่ได้เป็นการยิงสุ่มแต่เป็นการส่งข้อความเตือนว่าไทยสามารถปลิดชีพผู้นำที่คิดร้ายได้ทุกวินาทีหากจำเป็น สถานการณ์ที่ชายแดนในขณะนี้จึงไม่ใช่แค่การปะทะระหว่างทหารสองกองทัพแต่คือการแสดงให้เห็นว่าอำนาจที่แท้จริงในภูมิภาคนี้อยู่ที่ใด และทำไมไทยถึงเป็นประเทศเดียวที่ปูตินต้องให้เกียรติและเตือนผู้อื่นว่าอย่าริอ่านมาลองดี ในขณะที่ไฟแห่งสงครามบนบกกำลังลุกโชนอย่างหนักหน่วง อีกหนึ่งสมรภูมิที่ทั่วโลกกำลังจับตามองด้วยความระทึกใจคือพื้นที่ทางทะเลในอ่าวไทย ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่เชื่อมต่อเส้นทางสายไหมทางทะเลของมหาอำนาจ ความลับที่ปูตินพยายามเตือนกัมพูชาไม่ได้หยุดอยู่แค่เพียงกองทัพบกหรือกองทัพอากาศเท่านั้น แต่รวมไปถึงไม้ตายลับสุดยอดของกองทัพเรือไทยที่แอบซุ่มพัฒนาโครงการที่เรียกว่าพยัคฆ์วารี ซึ่งเป็นระบบเซ็นเซอร์ใต้น้ำอัจฉริยะและโดรนพลีชีพใต้น้ำที่สามารถตรวจจับและทำลายเรือรบหรือเรือดำน้ำทุกลำที่ลุกล้ำเข้ามาในเขตอธิปไตยของไทยได้ โดยที่ศัตรูไม่ทันได้ตั้งตัว ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองระบุว่า ระบบนี้ได้รับการทดสอบและติดตั้งเรียบร้อยแล้ว รอบบริเวณฐานทัพเรือและพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล ทำให้ความพยายามของกัมพูชาที่จะใช้กำลังทางเรือเพื่อกดดันไทย กลายเป็นภารกิจที่ฆ่าตัวตายอย่างชัดเจน การที่ปูตินรู้ถึงขีดความสามารถนี้ทำให้เขาต้องรีบส่งสัญญาณเตือน เพราะรัสเซียเองก็มีความร่วมมือทางเทคนิคบางประการกับไทย และไม่ต้องการเห็นอาวุธระดับสูงเหล่านี้ต้องถูกนำมาใช้ทำลายล้างประเทศเพื่อนบ้านจนพินาศย่อยยับ ท่าทีของจีนในฐานะมหาอำนาจที่มีอิทธิพลสูงสุดต่อกัมพูชา เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ หลังจากที่ไทยเปิดเผยข้อมูลไม้ตายชิ้นสำคัญ นั่นคือหลักฐานการทุจริตและการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เชื่อมโยงกับกลุ่มทุนสีเทาข้ามชาติในกัมพูชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนได้ต่อสายตรงถึงผู้นำพนมเปญ เพื่อส่งสัญญาณให้ถอยทัพทันที เนื่องจากจีนไม่ต้องการให้ภาพลักษณ์ของตนเองต้องด่างพร้อยจากการสนับสนุนรัฐบาลที่ถูกตราหน้าว่าพัวพันกับฟาร์มมนุษย์และการค้าอวัยวะที่ไทยนำมาตีแผ่ ไม้ตายด้านการทูตเชิงลึกนี้ทำให้กัมพูชาตกอยู่ในสภาวะโดดเดี่ยวทางการเมือง อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน เพื่อนบ้านที่เคยนิ่งเฉย เริ่มหันมาสนับสนุนไทย เมื่อเห็นว่าความมั่นคงของไทยคือความมั่นคงของภูมิภาค การที่ปูตินออกมาเตือนซ้ำจึงเปรียบเสมือนตะปูตัวสุดท้ายที่ตอกฝาโลงแผน การยึดครองพื้นที่ทับซ้อนของกัมพูชา เพราะในเกมภูมิรัฐศาสตร์ระดับโลกนั้น ความชอบธรรมและเทคโนโลยีที่เหนือกว่าคือผู้ชนะที่แท้จริง สถานการณ์ภายในกรุงพนมเปญขณะนี้เต็มไปด้วยความปั่นป่วน ข้อมูลจากสายลับไทยรายงานว่า ผู้นำระดับสูงของกัมพูชาเริ่มมีการขนย้ายทรัพย์สินและครอบครัวออกนอกประเทศ หลังจากที่ระบบป้องกันภัยส่วนบุคคลถูกเจาะข้อมูล โดยหน่วยสงครามไซเบอร์ของไทย ความหวาดระแวงแผ่ซ่านไปทั่วทำเนียบรัฐบาล เมื่อพบว่าแม้แต่การประชุมลับที่สุดก็ถูกบันทึกเสียง และส่งกลับมายังกรุงเทพมหานครแบบเรียลไทม์ไม้ตายเรื่องการเจาะระบบสื่อสารนี้เอง ที่ทำให้ปูตินต้องออกโรงเตือน เพราะเขารู้ดีว่าหากไทยตัดสินใจปล่อยคลิปเสียงหรือเอกสารลับเหล่านั้นออกมา ระบอบการปกครองของตระกูลฮุนอาจจะล่มสลายลงได้ภายในเวลาเพียงข้ามคืน ด้วยแรงกดดันจากประชาชนชาวกัมพูชาเองที่ต้องทนทุกข์ ยากในขณะที่ผู้นำเสวยสุขบนกองเลือดและเนื้อของเพื่อนร่วมชาติ การต่อสู้ในครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของอาวุธหนัก แต่เป็นเรื่องของการทำลายความเชื่อถือ และอำนาจดิบที่ไร้รากฐานแห่งคุณธรรม ที่บริเวณพรมแดนช่องบกและพรานบั้งไฟ กองทัพไทยได้ยกระดับการป้องกันด้วยการติดตั้งระบบปืนใหญ่อัตจรซีซ่าและระบบจรวดหลายลำกล้อง ดี หนึ่ง เอ ซึ่งมีความแม่นยำสูงและระยะยิง ที่ครอบคลุมฐานที่มั่นสำคัญของกัมพูชาทั้งหมดทหารไทยได้รับการสั่งการให้ใช้กฎการปะทะที่เด็ดขาดแต่ระมัดระวังสูงสุดเพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียต่อพลเรือนสิ่งที่น่าอัศจรรย์คือการที่ไทยสามารถใช้โดรนขนาดเล็กปล่อยใบปลิวและกระจายเสียงข้อมูลความจริงเข้าไปในค่ายทหารกัมพูชา เพื่อบอกให้ทหารเหล่านั้นรู้ว่าพวกเขากำลังสู้เพื่อใคร และใครที่กำลังเสวยสุขอยู่บนความตายของพวกเขา ยุทธวิธีนี้ได้ผลอย่างยิ่งยวดเมื่อเกิดเหตุการณ์ทหารกัมพูชาระดับพันโทนายหนึ่ง ตัดสินใจนำกำลังพลกว่าหนึ่งร้อยนาย พร้อมอาวุธครบมือเข้ามอบตัวต่อทางการไทยเพื่อลี้ภัยทางการเมือง นี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าการยึดพื้นที่ได้ร้อยไร่พันไร่เพราะมันคือการยึดหัวใจของศัตรูและทำลายความฮึกเหิมของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ปูตินมองเห็นโดมิโนตัวนี้ที่กำลังจะล้ม จึงเตือนกัมพูชาว่าอย่าให้สถานการณ์ลามปามไปจนถึงจุดที่ไม่มีใครช่วยได้อีกต่อไปเมื่อม่านม่านควันแห่งความขัดแย้งเริ่มจางลง สิ่งที่หลงเหลืออยู่ไม่ใช่เพียงซากปรักหักพังของสมรภูมิ แต่คือภาพลักษณ์คันใหม่ของประเทศไทยในเวทีโลกที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธได้อีกต่อไป ความลับที่วลาดิเมียร์ ปูติน ทิ้งท้ายไว้ในคำเตือนของเขาเริ่มปรากฏชัดเจนขึ้นในสายตาของนักวิเคราะห์ความมั่นคงทั่วโลกไม้ตายที่แท้จริงของกองทัพไทยที่โลกยังไม่รู้อย่างถ่องแท้นั้นไม่ใช่เพียงแค่เทคโนโลยีอาวุธที่ล้ำสมัยที่สุดแต่อยู่ที่การหลอมรวมพลังอำนาจแห่งชาติทุกมิติเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียว หรือที่เรียกว่ายุทธศาสตร์อำนาจเบ็ดเสร็จ การที่ไทยสามารถสยบภัยคุกคามจากเพื่อนบ้านได้โดยไม่มีความสูญเสียใหญ่โตนั้น คือการพิสูจน์ว่าประเทศไทยได้ก้าวขึ้นสู่การเป็นมหาอำนาจในภูมิภาคอย่างเต็มตัวโดยมีความสงบสุขของประชาชนเป็นเดิมพันสูงสุด ในขณะที่กัมพูชาต้องเผชิญกับบทเรียนที่ราคาแพงที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ ความพยายามที่จะท้าทายพญาราชสีห์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลับกลายเป็นชนวนที่เร่งการล่มสลายของระบอบการปกครองที่ขาดความชอบธรรม และเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิรูปครั้งใหญ่ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าของพนมเปญไปตลอดกาลความลับสุดท้ายที่ไทยเก็บงำไว้และปูตินตระหนักดีคือความพร้อมของประชาชนคนไทยทุกคนที่เป็นดังกำแพงที่ไม่มีวันทลายได้ในช่วงวิกฤตการณ์ที่ผ่านมา เราได้เห็นพลังแห่งความสามัคคีที่สื่อสารผ่านโลกออนไลน์และออฟไลน์การสนับสนุนกองทัพด้วยข้อมูลข่าวสารและการเฝ้าระวังภัยคุกคามไซเบอร์จากภาคประชาชนทำให้ไม้ตายของไทยมีความแข็งแกร่งอย่างที่ไม่มีเครื่องจักรสงครามใด จะเทียบได้ บทสรุปของเหตุการณ์ที่ชายแดนในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จึงเป็นมากกว่าแค่ชัยชนะทางการทหารแต่มันคือการประกาศให้โลกได้รู้ว่า อธิปไตยของไทยนั้นศักดิ์สิทธิ์ และมีราคาที่ต้องจ่ายอย่างแสนสาหัสสำหรับผู้ที่คิดล่วงละเมิดคำเตือนจากเครมลินไม่ได้เป็นเพียงการปกป้องกัมพูชาแต่เป็นการเตือนสติชาวโลกให้หันมามองความจริงที่ว่าประเทศที่ดูเหมือนจะรักสงบอย่างไทยนั้นเมื่อสู้ก็สู้หยิบตาและมีเขี้ยวเล็บที่สามารถปลิดชีพศัตรูได้ในชั่วพริบตา บทเรียนจากพนมเปญที่พยายามใช้ความรุนแรงและสิ่งผิดกฎหมายเพื่อสร้างอำนาจทางการเมือง ได้กลายเป็นอุทานที่สำคัญสำหรับผู้นำทั่วโลกในโลกยุคใหม่ที่สงครามไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพียงสนามรบ แต่ขยายวงกว้างไปถึงเศรษฐกิจเทคโนโลยีและจริยธรรมประเทศไทยได้แสดงให้เห็นถึงมาตรฐานใหม่ของการป้องกันประเทศที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ไม้ตายของไทยที่เป็นระบบสั่งการและควบคุมด้วยปัญญาประดิษฐ์ประสานกับจิตวิญญาณของนักรบผู้กล้าได้กลายเป็นต้นแบบที่หลายประเทศพยายามศึกษาและลอกเลียนแบบ การที่กัมพูชาพ่ายแพ้อย่างราบคาบโดยที่ไทยยังไม่ได้ใช้กำลังพลเต็มรูปแบบนั้น คือเครื่องยืนยันว่าอนาคตของความมั่นคงในภูมิภาคนี้จะถูกกำหนดโดยผู้ที่ครอบครองเทคโนโลยีและความชอบธรรมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ที่มีเพียงอาวุธเก่าและอำนาจมืดในท้ายที่สุดสันติภาพที่กลับคืนสู่แนวชายแดนช่องอานม้าและพรานบั้งไฟ ไม่ใช่เพียงแค่การหยุดยิง แต่คือสันติภาพที่เกิดจากความยับยั้งชั่งใจและความเด็ดขาดของไทย รัฐบาลและกองทัพไทยได้พิสูจน์แล้วว่าการมีอาวุธที่ร้ายแรงที่สุดอยู่ในมือนั้นมีไว้เพื่อการป้องกันและรักษาความสงบสุขไม่ใช่เพื่อการรุกราน แต่หากมีใครก็ตามที่ริอ่านจะล้ำเส้นหรือก้าวเข้ามาลองดีกับความลับที่ซ่อนอยู่ใต้รอยยิ้มของสยาม พวกเขาจะต้องเผชิญกับหายนะที่รุนแรงเกินกว่าจะพรรณนาได้ วลาดิเมียร์ ปูติน ได้ทำหน้าที่ส่งสารเตือนในฐานะมิตรประเทศที่มองเห็นความจริง และกัมพูชาก็ได้รับรู้รสชาติของความผิดพลาดนั้นแล้ว ประเทศไทยในวันนี้พร้อมแล้วที่จะก้าวไปสู่บทใหม่ของการเป็นผู้นำด้านความมั่นคงและเศรษฐกิจในภูมิภาคโดยมีบทเรียนจากอดีตเป็นเครื่องเตือนใจและมีไม้ตายที่พร้อมจะปกป้องแผ่นดินนี้ไว้ตราบนานเท่านาน